สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ มื้อนี้แม่พามาเบิ่งพ่อน้องแก้มกำลังตอนต้นฝรั่งนะคะ หรือบักสีดานะคะ ตัวนี้คือพ่อน้องแก้มตอนแล้ว นี่คือต้นที่แม่น้องแก้มซื้อมาปลูกนะคะ ในราคาต้นละ50 บาท ตอนเราซื้อมาต้นจะประมาณนี้ค่ะ ต้นประมาณนี้นะคะกะใบเหลืองๆแหน่อันนี้คือเพิ่งปลูกแล้วได้ประมาณ3 อาทิตย์นะคะบ่ทันได้ติดอยู่ค่ะ บ่ทันได้เขียวบ่ทันได้ขึ้นเขียวนะคะ ม้วนนี้ก็ประมาณเดือนกว่าแล้ว แต่ว่า ออกกิ่งออกใบแบบหลายเลยค่ะ แถมยังออกหน่วยพร้อมนะคะ แม่น้องแก้มก็เลยอยากขยายพันธุ์นะคะ ก็เลยให้พ่อน้องแก้ม มาตอนให้ตอนออก ต้นละกิ่งนะคะ ตอนออกต้นละกิ่งค่ะต้นนี้ก็เฮาก็ตอนเหมือนกัน ตอนออกกิ่งหนึ่ง นะคะ ทุกต้นเลยค่ะ คือ ที่เราซื้อมารุ่นนี้จะมีทั้งหมด ประมาณ15ต้นนะคะ ถ้าเราตอนออกต้นละกิ่งเราก็ได้เพิ่มอีก15ต้นนะคะ เพิ่มอีก15ต้น พ่อน้องแก้มกำลังตอนอยู่นะ ตอนแบบง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้กำลังดอกกำลังบาน ดอกบานแบบงามเลยค่ะ คือแบบติดหน่วยเร็วแฮงนะคะ ตัวนี้เป็นหน่วย คิดว่าหน่วยในชุดนี้จะหน่วยบ่ทันใหญ่แฮงค่ะ บางอันก็หล่นนะคะนี่ จับดอกดอกบานแล้วก็หล่นก็มี คือแบบว่าต้นเพิ่นยังบ่ทันได้ใหญ่แฮงเนาะค่ะบ่ทันได้ใหญ่แฮง อันนี้จะพามาเบิ่งพ่อน้องแก้มกำลังตอน แกะเปลือกก่อนค่ะตอนแรก แกะเปลือกก่อน อันนี้คือเราตอนแบบบ่ได้ใส่ยาเร่งรากอิหยังเลยนะคะ ตอนแบบธรรมดาไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือขูดเนื้อเยื่อออกนะคะ อันนี้คือ เอิ้นว่าหยังนะขุยบักพร้าวนะคะ ที่เรามาจากเปลือกบักพร้าวเนาะเรามาอันนั้นมาแช่น้ำไว้นะคะ แก้วก็ห่อเลยนะคะ คิดว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งเราจึงจะมาเบิ่งใหม่นะคะว่า รากเพิ่นออกบ่นะคะ เป็นหยังเขาแน่นๆ มัดไว้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่ำนี้เอาแบบง่ายๆเลย เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งเรามาลุ้นนำกันนะคะ ว่าจะติดบ่นะคะ ว่าจะติดบ่เนาะ ในคลิปนี้แม่น้องแก้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ